ระยะเวลาในการฉีดพ่นประมาณ สามถึงสี่ วันฉีดพ่นหนึ่งครั้งนะครับผมไม่อยากจะใช้ต้นใหม่นำมาทำคลิปให้เพื่อนได้ดูนะมีลักษณะใบที่เขียวขึ้นมีอัตราการติดดอกที่เพิ่มขึ้นนะครับถ้าเราฉีดฮอร์โมนไปไม่ใช่ว่าใบตัวนี้มันจะกลับมาเขียวเหมือนเดิมนะสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับวันนี้มาเจอกับสาระความรู้ดีๆในเรื่องของการเกษตรกันอีกแล้วเนาะสิ่งที่เห็นตรงหน้านี่คือพริกนะครับอาการของพริกชุดนี้คืออาการของใบเหลืองใบจุดนี่เขาจะเรียกว่าพริกมีอาการใบเหลืองใบจุดใบด่างนะครับวิธีการที่จะนำมานำมาแนะนำวันนี้ก็คือวิธีการแก้วิธีการรักษานะครับชุดที่ผมทำไปชุดรอบที่แล้วจะเป็นชุดโซนนี้โซนเดียวกันโซนนี้กับโซนนี้สังเกตด้วยเลยว่าแต่ก่อนนะพริกชุดนี้จะเป็นใบใบเหลืองใบจุดเยอะมากนะครับแต่ตอนนี้เริ่มมีอาการเขียวแล้วแต่ตอนนี้จะเริ่มมีอาการของใบหงิกใบงอนะแต่ไม่เป็นไรนะครับวันนี้จะมาในหัวข้อเรื่องของพริกใบเหลืองใบจุดนะครับโซนนี้ถ้าใครได้ติดตามผมมาตลอดจะเห็นได้ว่าต้นนี้จะเป็นต้นที่เหลืองโทรมมากเนาะผมก็ไม่ทิ้งนะผมบอกว่าผมจะเก็บต้นนี้ไว้ไว้ให้ทำให้ดูว่าเวลาเราแก้ปัญหาขึ้นมามันจะสามารถแก้ปัญหาได้จริงไหมสุดท้ายก็คือเห็นไหมกลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมแล้วนะครับถึงแม้จะมีอัตราการติดยอดที่มันน้อยแต่ไม่เป็นไรเนาะเราค่อยๆแก้กันไปเรื่อยๆนะครับติดตามผมไว้นะอ่ะมาเรามาดูกันนะครับว่าต้องใช้อะไรบ้างนี่นะครับสิ่งที่จะมาแก้ปัญหาพริกใบเหลืองใบจุดเนาะชุดนี้ถ้าติดตามผมผมจะบอกเลยว่ารอบก่อนผมสอนวิธีการทำเนาะเป็นตัวน้ำหมักกล้วยนะครับเป็นนำนำการนำกล้วยสุกมามาหมักกับน้ำตาลนะครับถ้าใครไม่มีน้ำหมักกล้วยใช้ตัวนี้แทนก็ได้เครื่องดื่มชูกำลังนะครับเราหาตัววิธีแก้ปัญหาก็คือว่าวิธีการเติมน้ำตาลให้กับต้นพืชเนาะน้ำตาลชนิดไหนที่จะมีโมเลกุลเล็กสุดก็คือน้ำตาลประเภทนี้เครื่องดื่มชูกำลังแต่ถ้าใครไม่อยากจะใช้ใช่ไหมมีกล้วยเหลือก็นำมาทำการหมักแบบนี้ก็ได้นะครับแก้ปัญหาใบเหลืองใบจุดใบด่างรวมไปถึงช่วยในในเรื่องของการเร่งดอกให้มีการติดดอกเพิ่มมากขึ้นป้องกันดอกร่วงได้อีกด้วยนะครับมามาดูอัตราส่วนในการใช้กันวันนี้เราใช้ควบคู่กับตัวนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับใช้สองตัวเท่านั้นเองมาเรามาเริ่มกันเลยอันดับแรกรอบก่อนผมแนะนำวิธีการทำไปแล้วเนาะรอบนี้เออจะบอกก่อนก่อนที่จะนำไปใช้ให้สังเกตดูมันจะเกิดเป็นเชื้อราเขาจะเรียกว่ามันเกิดเป็นสปอร์สปอร์เห็ดอะฝ้าฝ้าขาวๆน่ะนั่นน่ะจนกว่าจะมีฝ้าขาวๆขึ้นถึงสามารถนำมาใช้งานได้นะครับมาอัตราส่วนวันนี้จะใช้ในกับน้ำปริมาณครึ่งลิตรนะครับใช้เป็นน้ำหมักกล้วยของเรานะครับหนึ่งช้อนแหละหนึ่งถึงสองช้อนแหละนะครับประมาณนี้ต่อไปเออเห็นไหมผมหมักผมต้องทำการเจาะรูไว้ด้วยนะ <laughs> มันจะเกิดก๊าซนะครับต่อไปจะใช้เป็นตัวนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงประโยชน์ของเขาคืออะไรคือเป็นตัวช่วยในการเปิดเปิดปากให้พืชกินอาหารได้เยอะขึ้น ลำเลียงอาหารเข้าสู่ลำต้นได้เยอะขึ้นนะครับ ใช้อยู่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้อยู่ที่สองช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ แบบนี้ ต่อไปจะใช้เป็นสารจับใบนิดนึง เป็นสไลด์นะครับ ก็ใส่ลงไปนิดเดียว แค่นี้พอ เพียงเท่านี้เองนะครับเติมน้ำใส่อะไร เหมาะกับช่วงนี้ใครที่มีต้นประเภทของ มะม่วงมะนาวมะยมอย่างเงี้ย เวลาเขาติดดอกใช่ไหมสูตรนี้ยังป้องกันอัตราการหลุดร่วงของดอกได้ด้วยนะครับ และและตัวที่สำคัญคือมันแก้ปัญหาโรคของใบเหลืองใบจุดใบด่างให้ดีมาก ต่อไปเราก็หาเป็นภาชนะ นำมาฉีดพ่นเลย ผมจะใช้เป็นสเปรย์นะครับสเปรย์ฟอกกี้ ง่ายๆเลย ใส่ไปเลย รอบก่อนแนะนำวิธีการหมักไปแล้วนะ อยากรู้วิธีการหมักตัวน้ำหมักกล้วยก็ไปดูคลิปเก่าๆก็ได้นะครับหรือว่าใครอยากเห็นอีกรอบนึง ก็แนะนำกันมาได้นะครับผมจะทำให้ดูอีกรอบนึง นี่เสร็จแล้ว เห็นไหมไม่ได้ยากเลย นี่ใช้ได้กับพืชประเภทไหนบ้างใช้ได้กับพืชทุกประเภทเลยที่มีใบที่มีคลอโรฟิลล์สีเขียวเนาะ แก้ปัญหาใบจุดใบเหลืองใบด่างดีมากไปเราไปฉีดพ่นกันพริกมีอาการใบเหลืองใบจุดใบด่างนำตัวน้ำยาของเรามาฉีดพ่นได้เลยนะครับ ระยะเวลาในการฉีดพ่นประมาณ สามถึงสี่ วันฉีดพ่นหนึ่งครั้งนะครับ ช่วงเวลาในการฉีดพ่นควรฉีดพ่นในช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นก็ได้ ยกเว้นช่วงที่มีแดดจัดๆนะ ฉีดพ่นไปเลย เห็นไหมเพิ่มอัตราการติดดอกของพริกได้ดีมากนะครับ พริกชุดนี้เป็นพริกที่อายุหนึ่งปีกว่านะทำการตัดแต่งเรื่อยๆนะครับทั้งพริกทั้งเออทั้งโรคต่างๆก็มาลงนะครับลงแล้วก็แก้ปัญหาไปเรื่อยๆ คือผมไม่อยากจะใช้ต้นใหม่นำมาทำคลิปให้เพื่อนได้ดูนะ อยากจะใช้ต้นเก่านะครับ ต้นเก่าๆต้นที่มันโทรมๆนำมาแก้ปัญหาแล้วก็ให้เห็นถึงวิธีการแก้นะครับผลลัพธ์มันได้เป็นยังไงบ้างเนาะ ฉีดพ่นไปเลย ยิ่งถ้าต้นนี้นะใครได้เห็นตั้งแต่เรื่องราวที่เขาเป็นมาตั้งแต่เริ่มต้น คงจะไม่ไม่คิดว่ามันจะรอดได้มาถึงขนาดนี้นะ แต่พอดูแลรักษาไปเรื่อยๆนะครับที่ผมทำคลิปให้ดูเรื่อยๆก็ อย่างที่เห็นเลยนะครับน้องกลับมีอาอาการที่ดีขึ้นเนาะมีลักษณะใบที่เขียวขึ้นมีอัตราการติดดอกที่เพิ่มขึ้นนะครับนี่เป็นพริกสวนนะ วันนี้ก็มาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับกับวิธีการบำรุงรักษาพริกมีอาการใบเหลืองใบจุดนะครับ สังเกตดูได้เลยแต่ก่อนจะมีเต็มเลยของผมนะถ้าใครติดติดติดตามผมมานะครับช่วงนี้คือเริ่มเริ่มมีอาการดีขึ้นแล้ว พริกอ่าไม่ใช่ว่าพริกใบที่มันเป็นจุด ใบจุดใบเหลืองแบบนี้ นี่นะ ถ้าเราฉีดฮอร์โมนไปไม่ใช่ว่าใบตัวนี้มันจะกลับมาเขียวเหมือนเดิมนะ มันก็มันก็เหลืองมันก็จุดปกตินะครับแต่ว่าใบชุดใหม่ที่เขาเกิดมา เนี่ยที่เขาแตกใบใหม่แตกยอดใหม่ออกมามันจะไม่มีอาการพวกนี้นะครับ อ่ะวันนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของพวกเรานะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดติดตามนะครับฝากกดแชร์ไปด้วย แชร์ไปให้กับเพื่อนสมาชิกที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มเนาะ ได้เข้ามานะครับยังมีวิธีผมยังมีวิธีในการทำเกษตรอีกหลายรูปแบบมากที่จะรอนำเสนอให้เพื่อนได้ดูกันนะ อยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาถามกันได้นะครับอยากรู้เรื่องประเภทของมะนาวไหม วิธีการทำให้มะนาวติดดอกติดลูก วิธีเลี้ยงดอกมะนาว หรืออีกหลากหลายวิธีนะครับลองคอมเมนต์มาสอบถามกันดูได้นะบางเรื่องที่ผมรู้ผมก็จะตอบนะบางเรื่องที่ผมไม่รู้ก็จะมีเพื่อนในกลุ่มของพวกเราเนี่ยแหละมาตอบ มาตอบคำถาม โดยส่วนมากก็เพื่อนๆก็จะได้คำตอบที่ตรงตามจุด ที่เพื่อนๆอยากรู้แหละเนาะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนละขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ